พาคุณผู้ชมไปต่อกันที่จังหวัดปราจีนบุรีนะครับได้เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนของประชาชนที่นั่นนะครับส่งผลให้เสียหายทั้งหลังสาเหตุเบื้องต้นคาดว่าจะเกิดขึ้นจากไฟฟ้าลัดวงจรครับ เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาครับที่บ้านเลขที่ ห้าสิบทับสาม หมู่ สิบเก้า ตำบลบ้านพระ อำเภอเมืองปราจีนบุรี รถดับเพลิงจากองค์การบริหารส่วนตำบลและรถดับเพลิงอบจปราจีนบุรีระดมกันเข้าไปฉีดน้ำสกัดซึ่งบ้านต้นเพลิงนั้นเป็นบ้านไม้แบบสองชั้นและไฟกำลังลุกโหมไหม้ไปยังบ้านทรงไทยซึ่งปลูกสร้างอยู่ติดกันนานกว่า สี่สิบ นาทีนะครับจึงสามารถควบคุมไฟไปได้ครับ
จากการสอบถามนายปัญญาสมบูรณ์ยิ่งซึ่งเป็นเจ้าของบ้านที่เกิดเหตุนะคะเล่าว่าขณะที่ตนเองและญาติญาติได้นอนพักผ่อนอยู่ก็ได้ยินเสียงคล้ายกับระเบิดขึ้นติดต่อกันหลายครั้งจึงวิ่งออกมาดูพบว่าไฟลุกไหม้บ้านอย่างรวดเร็วจึงแจ้งเจ้าหน้าที่เข้าฉีดน้ำสกัดไฟเพื่อไม่ให้ลุกไหม้ไปยังบ้านข้างเคียงสาเหตุคาดว่าเกิดจากกระแสไฟฟ้าลัดวงจรเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานปราจีนบุรีจะตรวจสอบสาเหตุที่แท้จริงอีกครั้งหนึ่งค่ะ ส่วน